แต่ว่าจานมันไม่มีนะเราดูแล้วลืมบอกไม่งั้นคะ
เชฟครับเชฟ
เคาหยกจักรพรรดิค่ะ เป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทย เพราะว่าเชฟคิดค้นขึ้นมา ที่อื่นไม่มีแน่นอน เพราะว่าเชฟเนี่ยยกขาหมูขาหน้าทั้งขานะคะ มาทำเป็นเคาหยกจักรพรรดิค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ขาหมูที่เราใช้อะค่ะ จะเป็นขาหน้า ตัวเนื้อเนี่ยจะไม่แข็งกระด้าง เวลาตุ๋นไปแล้วเนี่ยจะนุ่มจะแบบละลายได้ในปากเลย อีกตัวหนึ่งค่ะผักกาดดองจีนเหมยไช่นะคะ หรือภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าเหมยไช่มาค่ะอันดับแรกเราจะใส่ขิงค่ะพริกแห้งหั่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงของแห้ง อันนี้เป็นวัตถุดิบลับนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือเหมยไช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคาหยกแบบว่าจีนแบบจีน twist นะคะ มีอมหวานนิดนึง มีความชาของฮาวาเตียวความหอมแล้วก็ความเผ็ดปลายค่ะ เหมือนไส้ที่เราผัดแล้วอะค่ะ เอามาหมักไว้ก่อน ก่อนที่จะเอาลงไปตุ๋นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตุ๋นกันนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้ตุ๋นมาประมาณ 48 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทางเชฟเนี่ยจะตุ๋นแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะคะ มาละค่ะ ขาหมูเคาหยกจักรพรรดิที่แรกที่เดียวในประเทศไทยค่ะ